นักรบแบก เครื่องรบ อย่างครบครัน พวกชาวบ้าน แบกบ้าน ทรัพย์สินหลาย เอาจิตแบก งงงัน กันจนตาย เพราะมั่นหมาย จึงมีแบก แปลกไหมคุณ ถ้าไม่มุ่ง หมายมั่น สิ่งอันใด ก็เท่ากับ ไม่แบกอะไร ให้หันหุน แบกอะไร ก็ไม่แปลกเท่าแบกบุญ ถึงเซซุน ไม่รู้ว่าหนักอะไร ได้อะไร พาอะไร ไม่ต้องแบก รู้จักแยกเสียจากกัน อย่าหวั่นไหว กายของกาย จิตของจิต ใช่ของใคร อะไรอะไร เกี่ยวข้องกัน ฉันของกลาง แม้นแบกอยู่ใช้อยู่หรือกินอยู่ จิตก็รู้ วางไว้ ไร้ยุ้งฉาง สำหรับใส่ ของกู รู้ปล่อยวาง มีชีวิต ก็มีอย่างไม่แบกกู ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ทุกๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์ พบกับอาตมภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณฺโณ เวลา ตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้า สำหรับอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม 27 กรกฎาคม 2568 ขึ้น2ค่ำเดือน 9 บทกลอนตอนต้นพูดถึง นักรบแบกเครื่องรบอย่างครบครัน ชาวบ้านก็แบกบ้าน แต่ว่า จะหนักไม่หนักขึ้นอยู่ที่จิต ยึดถือไม่ยึดถือ พูดเรื่องรบตอนนี้เข้ากับ บรรยากาศสถานการณ์ของประเทศ ระหว่าง ไทยกับกัมพูชา ที่มีการ ปะทะกัน เมื่อตั้งแต่วัน ที่ 24 ที่ผ่านมา ประเทศไทยโดนถล่ม คือโดนยิงก่อนจาก กัมพูชา ยิงโดนปั๊มน้ำมันแล้วก็ บ้านเรือนของพลเรือน หรือประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทำให้ ทหารหาญของไทยต้อง ออกมาทำหน้าที่ในการ ปกป้อง อธิปไตย หรือว่า รักษาดินแดน ความมั่นคงปลอดภัย แนว ตะเข็บชายแดนหรือว่าบริเวณที่ถูกรุกราน ถ้าพูดถึงการตอบโต้การสู้รบกัน ล้วนแล้วแต่ไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้นหากพูดถึงมนุษยธรรมหรือศาสนา แต่ในความเป็นจริงนั้น เราไม่สามารถที่จะ ให้คนทุกคน หรือคน ทั่วทั้งโลกในแต่ละประเทศ มีความคิดมีความเห็นมีความเชื่อ ที่ดีเหมือนกันได้ อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเรา คนโน้นคนนี้ดีกว่าใคร แต่ว่าธรรมะธรรมชาติ จะเป็น ตัวที่ชี้วัด ว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนนั้น เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเบียดเบียนคนอื่นหรือไม่ หรือมีชีวิต เพื่อความ สุข เพื่อความสงบเพื่อความเจริญต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ จำแนกแยกแยะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดลงไปไม่ได้ ฉะนั้นแต่ละคนก็มีหน้าที่ในการทำหน้าที่ ไม่ว่า ทหารตำรวจ พระภิกษุครูอาจารย์พ่อค้าแม่ขายข้าราชการ หรือ ชาวบ้านทั่วไป เกษตรกรเกษตรกรรมทุกคนต่างมีหน้าที่ ก็อย่างที่ข่าวเกิดขึ้น จริงๆแล้ว ต้องการให้อยู่อย่างสงบ สุขในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น เราก็ต้องให้กำลังใจ คนไทยทหารไทย เพราะผืนแผ่นดินไทย ศาสนา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันหลักนี้จะตั้งอยู่ได้ ก็ตั้งอยู่บนผืนแผ่นดิน ที่มีความมั่นคง ไม่ถูกรุกรานไม่ถูกเบียดเบียน จากอริราชศัตรู ประเทศไทยนี้จึง ให้ความสำคัญ กับบรรพชนบรรพบุรุษ ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าในหลายๆจังหวัด ทั่วทั้งประเทศก็จะมีอนุสาวรีย์ ที่รำลึกนึกถึง บุคคลผู้เสียสละรักษาผืนแผ่นดินให้กับ ชาติ อย่าง ต่อเนื่องมา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คนไทยมีความ มั่นใจ บางคนก็บอกว่าภาคภูมิใจ ที่ ทหารอากาศของไทย ได้ไป ถล่ม ฐาน ที่มั่นของทหารกัมพูชาและก็ คลังแสงที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เรียกว่าทำให้เขา ลด การบุกรุกไปได้ระดับหนึ่ง ซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าการสู้รบยุติลงหรือยัง นะ บางคนก็มองในแง่ว่า น่าจะจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช้กำลังปราบปรามให้หลาบจำ หรือว่าเอาไว้อยู่หมัดอย่างเงี้ย หรือบางคนบอกว่า น่าจะหยุดทั้งสองฝ่ายเพราะ เป็นผลเสียหรือว่าผู้บริสุทธิ์ได้รับความเสียหายกันทั้งสองฝ่าย อันนั้นก็เป็น เรื่องของ <coughs> เจ้าหน้าที่ ว่าจะวางนโยบายหรือตกลงกันอย่างไร แต่โดยมาก การสู้รบที่เกิดขึ้นนี่เพราะ มีความคิดมีความเห็นแตกต่าง แล้ว แต่ละฝ่ายก็คิดว่าความคิดของตนถูกต้อง ทีนี้ ถ้าหากว่าจะให้ดีจริงๆ หรือว่า เอา อะไรมาวัดให้มัน ได้คำตอบที่ ใกล้เคียงความจริงที่สุดก็คือเอา พระธรรม พระธรรมก็คือสัจธรรมหรือความจริงนั่นแหละ ว่าคนไหนพูดจริงคนไหนพูดเท็จคนไหนทำจริงคนไหนทำไม่จริง คนไหนเคารพ สิทธิหน้าที่ ของบุคคลอื่น คนไหนล่วงละเมิด หรือว่าเบียดเบียนผู้อื่นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วโดยธรรม ทีนี้การที่ประเทศไทยมี อาวุธยุทโธปกรณ์ กำลังทหาร ที่เหนือกว่ากัมพูชา อย่างเช่น F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ ที่มีแสนยานุภาพแล้วก็ใช้เวลา ไม่นานนัก ในการปฏิบัติการ ถ้าเปรียบเสมือน สัตว์ก็คือเหมือนนกอินทรี นกอินทรีนี่มีคุณสมบัติหลายอย่างที่เขา ชื่นชมเปรียบเทียบ เป็นสัตว์ที่ ดู สง่างามและก็น่าเกรงขาม แม้ว่าธรรมชาติของนกอินทรีจะเป็น สัตว์ล่า เพราะนกนี่มันไม่ได้คิดว่า ทำบาปหรืออะไร ทหารก็เหมือนกันบางครั้งเขาก็ไม่ได้คิดว่าการไปทำร้ายทำลายศัตรูนั้นเป็นบาป แต่หน้าที่ของเขาคือปกป้องผืนแผ่นดิน ให้คนในชาตินั้นอยู่รอดปลอดภัย และก็ไม่ถูกรังแกจาก ศัตรูอมิตรทั้งหลาย ทีนี้ จะพูดถึงลักษณะของนกอินทรีที่เหมือนกับ กองทัพอากาศของไทย นกอินทรีนี่จะมีสายตาที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับ นักบิน หรือว่า ผู้บังคับบัญชา ผู้วางนโยบาย วาง เรียกว่ากลยุทธ์ในการต่อสู้ ต้องมี เรดาร์หรือว่าสัญญาณที่ ตรวจจับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงไหน เห็นจากระยะไกล บางทีก็ล็อกเป้าได้อย่างแม่นยำ ในการ หย่อนไข่ หย่อนไข่นี่คือหย่อนระเบิดนะ แล้วก็ทำลาย ศัตรูให้ย่อยยับไป เนี่ยมี สายตาที่ยอดเยี่ยม มีกรงเล็บที่แข็งแรง เมื่อโฉบเมื่อเฉี่ยวลงไปแล้วนี่ไม่พลาดเป้า นะมีความแข็งแรง ก็คือมีประสิทธิภาพนั่นเอง มีลักษณะของปีกที่กว้าง คือบินได้ไกลบินได้ทน แล้วก็ มีจงอยปากที่แข็งแรง หมายถึงศักยภาพอีกนั่นแหละ ในการทำลายล้าง นี่คือลักษณะ ของนกอินทรีบางอย่าง นะ ทีนี้มันจะมีเครื่องบินรบอีกชนิดหนึ่งที่สุราษฎร์ธานี ถ้าญาติโยมท่านผู้ฟัง นั่งรถ จาก ภาคใต้ไปขึ้นไป ภาคกลางหรือกรุงเทพเนี่ยก็จะผ่าน เรียกว่ากองบิน7นี่ตรงนี้แหละ มีเครื่องบิน ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคริปเพน ตอนนี้กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลท่านผู้ฟังน่าจะเห็นกันบ้างแล้วคริปเพนนี่เป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพมากกว่า F-16 นะ ก็ประเทศไทยก็มีเหมือนกัน แต่มันแพงมากนะ ในประมาณปี 2550 หรือ ปีนี้ 68 ใช่ไหม 18 ปีที่แล้วเนี่ย ประเทศไทยก็ได้ ซื้อเครื่องบินนี้มาไว้ที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี ตอนนั้น 6 เครื่องหรือ 12 เครื่องแล้ว ไม่แน่ใจนะแต่ว่านานแล้ว ก็ค่าใช้จ่ายเป็น เกือบ 20,000 ล้านอ่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเยอะๆเครื่องบินขับไล่ เพื่อปกป้องประเทศ ก็ลำหนึ่งมัน ราคามันสูง ตามศักยภาพหรือคุณภาพของมัน เนี่ย เดี๋ยวนี้เราคงจะเห็นความสำคัญของทหารมากขึ้นล่ะเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ซึ่งญาติโยมท่านผู้ฟังส่วนใหญ่นี่เป็นคนวัดคนธรรมะธรรมโม คงไม่มี ความเกรี้ยวกราดโหดความโหดร้ายความดุดัน หรือว่าความแข็งกระด้าง แต่ว่า มันมี นิทานเตือนจิตเตือนใจ คนโบราณนี่ก็ ให้ข้อคิดไว้ดีว่า บางครั้งคนไทยมีนิสัยเหมือนม้าอารี ซึ่งนิทานเรื่องนี้เคยนำมาเล่าไว้นานแล้วทบทวนอีกสักนิดท่านผู้ฟัง ม้าอารีคือม้าใจดี เมื่อก่อนมันอยู่ในคอกใช่ไหม แล้วก็มีลา มาขออยู่ลาหรือวัวนะ สัตว์อะไรมาขออาศัยใต้ชายคาตอนฝนตกมันก็ใจดีให้อยู่ด้วย แรกๆก็ยื่นหัวมาก่อน ต่อมาก็ขยับตัวมาเรื่อยเข้ามาเรื่อยเข้ามาเต็มตัว พอผู้อาศัยเข้ามาเต็มตัวแล้ว จากนั้น ก็เบียด หรือว่า แทรกบ้างกระแทกบ้าง ให้ม้าอารีนี่ออกมาจากคอกที่ยืนอยู่สุดท้าย ม้าอารีต้องไปตากแดดตากฝนอยู่ข้างนอก แล้วผู้อาศัยที่ม้าอารี ใจดีให้เข้ามาอยู่นี่ ก็มาแย่งพื้นที่ นี่เขาเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าคนไทยบางทีก็ อ้าแขนรับมีน้ำใจช่วยเหลือ ชาวต่างชาติบ้างคนที่มา ขอพึ่งพิงอิงอาศัยบ้าง สุดท้ายเขา กลั่นแกล้งเบียดเบียน หรือทำให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง นี่ก็เปรียบเทียบไปอย่างนั้น เราชาวพุทธส่วนใหญ่ก็เหมือนกันมักจะมีจิตใจเมตตาจิตใจดี แต่ถ้าไป ตาต่อตาฟันต่อฟัน มันก็ขัดกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอีก เพราะพระพุทธองค์นั้น มีความประสงค์ให้เรา เมตตา ต่อสัตว์อื่น อย่างบทแผ่เมตตาที่เราท่องกันเป็นประจำสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะ อเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นะท่านผู้ฟัง พอพูดถึงวันนี้เกือบลืม เมื่อวานคณะสงฆ์ ได้ไป ทำบุญ สวด อภิธรรม ศพของ พระภิกษุ ที่วัดศรีธรรมาราม หรือว่าวัดลิง วัดศรีธรรมารามตั้งอยู่ที่ตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ข่าวนี้ก็ดังไปทั่วประเทศเหมือนกัน ก่อนที่จะมี ข่าวเรื่องของ การสู้รบหรือสงคราม ก็คือพระที่ตกจากหน้าผา ทราบว่าท่านขึ้นไปตัดแต่งต้นไม้ ชื่อ พระจำลองจิรธรรมโม สกุลเดิมก็ทวนดำ อายุ66ปี แต่ท่านเพิ่งบวชนะ พรรษาแรก ก็ประสบอุบัติเหตุ มรณภาพ วันนี้ก็มีการ ชาปนกิจศพ ที่วัดลิงหรือวัดศรีธรรมาราม นั่นเรื่องของชีวิต ที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟัง เมื่อ วัน ที่ 24 ที่ผ่านมานี่ ก็ได้ประชุมที่วัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพัทลุง ก็มีเรื่องเร่งด่วนมา ว่าให้วัดทุกวัดนั้น ต้องมีการแต่งตั้งไวยาวัจกร ที่แต่งตั้งเรียบร้อยแล้วก็ขอให้แจ้ง ไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักพุทธจังหวัดก็จะส่งไปยังสำนักพุทธชาติ ไปยังหน่วยงาน จนถึงกระทรวงมหาดไทย ก็เพื่อให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง เงินเงินทองทองทรัพย์สินของวัด ที่ไปที่มาก็กล่าวแล้วท่านผู้ฟังของเมื่อวานนะว่า เหตุปัจจัยต้องการให้ พระภิกษุ ท่านมีความ บริสุทธิ์ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของสาธุชน ในเรื่องของธรรมวินัย ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะที่จะหาไวยาวัจกร เพราะ คนที่เข้ามาช่วยงานศาสนานี่อย่างน้อย แม้ไม่เสียเงินเสียทองแต่อย่างน้อยก็เสียเวลาเสียสละ เรื่องความคิดเรื่องแรงงาน เรื่องความสามารถ ก็ต้องขอชื่นชมขอบคุณ สำหรับวัดทุกวัดที่ มีไวยาวัจกรช่วยทำหน้าที่ ซึ่งไวยาวัจกรเนี่ย แต่ละคนความสามารถก็ไม่เท่ากัน วัดไหนได้ไวยาวัจกรที่ดีก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่า ถึงแม้ท่านไม่เก่งมากแต่ขอให้มี นะเพื่อ ให้พระภิกษุสงฆ์ ท่านไม่ต้องแปดเปื้อนมัวหมอง ด้วย เรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทรัพย์สินของวัด หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ได้ อย่างที่บอกว่าถ้าไวยาวัจกรมีความสามารถ ก็อาจจะช่วยในเรื่องของ พิธีกรรมทางศาสนาด้านอื่นๆก็ได้ หรือว่าวันสำคัญทางศาสนา ก็ช่วยได้ สร้างคุณูปการให้เกิดขึ้น กับวัดวาอาราม ที่ตนได้เข้าไปช่วยงาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีไวยาวัจกรหรือคนวัดญาติโยมเข้ามาช่วยเนี่ย เมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าจำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพย์สิน โอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ผิดพลาดทำวินัยหรือผิดศีลนี่มันมีมาก เมื่อทำผิดศีลหรือว่าทุศีลแล้ว มันไม่ได้จบแค่ชาตินี้ อย่างที่เราชาวพุทธทั้งหลายรู้ดี คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หากบุคคลใดใครก็ตามเป็นคนทุศีล มีธรรมลามก มิใช่สมณะแต่ปริญญาณว่าเป็นสมณะ เมื่อสิ้นชีวิตจากโลกนี้แล้วย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก นั่นคือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้ หรือ แม้ไม่ได้เป็นพระ มีชีวิตอยู่ในสังคมเป็นคนทั่วๆไป ก็ต้องมีคุณธรรม ในการทำหน้าที่แต่ละอย่างแต่ละอย่าง พระพุทธองค์ทรงยกตัวอย่างแม้กระทั่งว่าโจร โจรก็ควรมีคุณธรรมของโจร เช่นโจรเนี่ย จะไม่ อยู่ที่ใดที่นานที่ใดที่หนึ่งนานจนเกินไป ไม่ใช่ว่าปล้นอยู่แต่หมู่บ้านนี้แล้วปล้นอยู่วันเลย <laughs> จะไม่ทำอย่างนั้น ไม่ฆ่าคนที่อ่อนแอหรือไม่มีโอกาสสู้ ไม่ทำร้ายไม่ลักพาสตรีไม่ทุบตีคนแก่ ไม่ ทำร้ายเด็ก ไม่ปล้นนักบวช หรือว่าไม่ ปล้นทรัพย์ของพระราชาคำว่าทรัพย์ของพระราชาก็คือเช่น การทำลายสิ่งของสาธารณะ เคยมีข่าวใช่ไหมว่า ในยุคหนึ่งเนี่ย โจรร้ายกาจมาก ขโมยลักตัดสายไฟฟ้าแรงสูง แล้วก็โดนไฟช็อตเสียชีวิตก็มี หรือบางครั้งบางทีก็ไปเที่ยวขโมย ไอ้ที่ กั้นท่อน้ำสาธารณะเหล็ก ไปขโมยเหล็กก็มี รถวิ่งไปก็ตกหลุมตกบ่อ ถ้าโจรทำอย่างนั้นก็คือไม่มีคุณธรรมของความเป็นโจร หรือเวลานี้เนี่ยตรงตัวที่สุด ที่เขมรหรือกัมพูชานี่ เป็น ทหารที่ เลวร้ายมาก ไม่เคารพสนธิสัญญา ที่ ทั่วโลก เขายึดถือ มันมีหลายฉบับนะ การ ทำสัญญาเวลามีสงครามหรือสู้รบกัน แต่ที่ท่านผู้ฟังก็พอจะทราบและก็รู้ได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่า เวลาสู้รบเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายแพทย์หมอพยาบาล จะไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์หรือพลเรือน โดยเฉพาะเด็กคนแก่สตรีนี่ เขาจะไม่ทำร้าย จะไม่ ยิงเป้าตรงไปที่ สถานสำคัญสำคัญเช่นโรงเรียนโรงพยาบาล สถานที่ที่มี ประชาชน ผู้บริสุทธิ์อยู่มากเนี่ยเขาจะไม่ทำแต่ถ้าละเมิดกฎกติกาของสังคมโลก ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็น ยิง ระเบิดที่ไม่มีทิศทาง ชื่ออะไรนะ BM 21 ใช่ไหมรัวปั๊บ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 ไปโดน ปั๊มน้ำมันบ้าง ร้านสะดวกซื้อบ้าง บ้านเรือนของประชาชนบ้าง จนมีผู้เสียชีวิต ตั้ง10กว่าคนบาดเจ็บอีกหลายคน หรือการไปวางทุ่นระเบิด ตามแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งทั่วโลกนี่เขาประณามว่าก็ไม่ใช้กันแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะตอนวางนะวางได้แต่ตอนกู้เนี่ยไม่รู้ว่าวางตรงไหน ดีไม่ดีเนี่ย คนในประเทศของตัวเองไปเหยียบโดนแขนขาดขาขาด ได้รับความเสียหาย แม้คนไม่โดนบางครั้งสัตว์ป่าที่หากินไปเหยียบเข้า มันก็โดนระเบิดโดยที่ ไม่รู้อิโนอิเน่ก็เป็นบาปอีก เนี่ย เพราะฉะนั้นทหารจริงๆนี่ถ้าจะต่อสู้หรือ วัดพละกำลังกันจริงๆก็ สู้กันซึ่งหน้า แม้ว่ามีแผนยุทโธปกรณ์ในการสู้รบ ต่างๆก็ต้องใช้ในการ วางแผนการรบ จะอยู่ที่สูงหรือที่ราบ สู้ทางบก ทางอากาศหรือว่าทางทะเล ทางน้ำ ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำว่าจะเอาแบบไหน เรียกว่าสู้กันแบบสุภาพบุรุษหรือลูกผู้ชายไปเลย ไม่มีการ ลอบกัด <laughs> หรือว่าลอบทำร้ายกันอย่างที่เขมรทำกับไทย ก็ทั่วโลกเขาประณามมาแล้ว ประเทศยักษ์ใหญ่เขาก็ไม่เห็นด้วย ที่กัมพูชาไปทำอย่างนั้น มันก็เป็นความเสื่อมของเขาเอง นะรู้บ้าง อันนี้ไม่ได้แช่ง ให้ สาบสูญหรือเสียหายแต่ว่าเขาทำกรรมไม่ดีก็ต้องได้รับผลไม่ดีในต่อไป ไม่ว่าเขาจะนับถือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นตอนสู้รบเวลาตกใจก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องใหญ่เลย <laughs> แล้วรู้ไหมว่านะโมแปลว่าอะไร นะโมมันไม่ได้เป็นคาถาป้องกันกระสุน นะโมไม่ได้เป็นคาถาป้องกันระเบิด นะ ที่ F16 เอาไปหย่อนนะ นะโมแปลว่าความนอบน้อม นอบน้อมต่อใคร นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้านอบน้อมต่อพระธรรมนอบน้อมต่อพระสงฆ์ การนอบน้อมเป็นการเปิดจิตให้เราเข้าหาธรรม เมื่อเข้าหาธรรมแล้วธัมโมอเวรักขติธัมมจารี ธรรมแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คือถ้าทำกรรมดี ธรรมมันก็คุ้มครองรักษาเอง หรือถ้า ต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเช่น เนี่ย พลโท ภาคที่2ของไทยนี่แม่ทัพภาคที่2นี่ ที่ท่านบอกว่า คอของท่านนี่จะไม่ ห่างจากหลวงปู่ทวดเลย เพราะเหตุการณ์ต่างๆหลวงปู่ทวดเคยคุ้มครอง ให้ได้รับความปลอดภัยมาหลายครั้งแล้ว ท่านก็เลยนับถือมาก เนี่ย นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือต้องทำความดีด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะคุ้มครองช่วยเหลือ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่าทหารกัมพูชาจะเลวร้ายทั้งหมดนะ เพราะเขาก็ต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เนี่ยเอาเป็นว่า ที่สุดแล้วก็อยากให้มนุษย์เรานั้น อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และก็เชื่อเหลือเกินว่า อีกไม่นาน การสู้รบก็คงจะยุติลง ใครจะ เป็นฝ่ายหยุดก่อน แต่ 100% ประเทศไทยต้องชนะแน่เพียงแต่ว่าชนะรูปแบบไหน จะชนะด้วยความรุนแรงหรือว่าชนะด้วยสันติวิธี ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ขอให้ญาติโยมท่านผู้ฟัง สบายใจได้ แล้วก็ทำหน้าที่ของตนของตน ให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์ ด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว อยู่ตลอดเวลา ต่อให้เราไม่เสียชีวิตด้วย การถูกฆ่าถูกทำร้าย แต่เมื่ออายุขัยเราสิ้นสุดลงเราก็ต้อง เป็นไปตามกฎแห่งกรรมภพภูมิมันก็เปลี่ยน แต่เรารู้สึกเนื้อรู้สึกตัวมีสติอยู่ตลอดเวลา การเกิดใหม่การเข้าไปสู่ท้องเข้าไปสู่ครรภ์ ก็ไปสู่ท้องสู่ครรภ์หรือไปเกิด ในที่ดี แต่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะก็จะเกิดเป็น มนุษย์ที่ดี แต่ถ้ายังมีกิเลสอยู่ มันก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดกรรมนั้นภพภูมินั้นตามมาในภายหลัง นะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้ระมัดระวัง เรื่องของ กิเลสที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง หรือกิเลสตัวเล็กๆน้อยๆถ้าเรารู้เท่าทันนี่เราจะ กลัวบาป กล้าบุญ แม้แต่บาปเล็กบาปน้อยก็กลัวไม่อยากจะทำ ส่วนบุญเล็กบุญน้อย ก็จะสั่งสมและทำมากยิ่งขึ้นไป เอาละท่านผู้ฟังวันนี้เวลาของรายการ ก็หมดแล้วขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมาขอจงรวมเป็นตบะเดชะปรวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอเทวดาผู้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเล็งเห็นปัญญา ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาทุกทิพาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้งเดือนหน้า สิงหาคม เจริญพร นักรบแบกเครื่องรบอย่างครบครัน พวกชาวบ้านแบกบ้าน ทรัพย์สิน